เอาเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ย พามาชมยันมาสี่สิบเก้าครับไม่เจอนานครับ อ่าวันนี้ ยืมพ่อมาใช้งานหน่อยครับ เหลาน้อยจัดการทลายคันนาครับ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยังแรงเหมือนเดิมว่ะ ยังแรงเหมือนเดิมนะไม่ธรรมดา โอ้ จัดครับสุดจัด อันนี้เอาคันนาออกครับโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ นี่ดินมันยังเปียกๆอยู่นะดันง่ายอยู่ ถ้าเป็นผมผมจะไถเลยนะนี่ถอยไถหลายๆรอบเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยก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  อ่า ยังแรงเหมือนเดิมครับเจ้ายันมาสี่สิบเก้า นี่ เอา เราเขาจะทำยังไงเอา สงสัยจะดันท่อออก พื้นที่แถวนี้มัน เขาลงทุนวางท่อใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ เนี่ยท่อเปิดน้ำออกจากนา <laughs> ลงทุนคักอยู่เอาเดี๋ยวแยกออกเป็นสองก่อนนะ ออกว่าออกว่า ว่าหลุดว่าหลุดวะ ไม่หลุดครับ ยาแนวไหนดีเถอะ เอา นนไม่เห็นแล้วนะนะ จานชูเรียกไปใส่ดินแล้วไป เลยเลยเลย อ๋อ โอ้แรงแรง พอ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  ดันลายกลิ้งเลยดันลายกลิ้ง ไป เออและไปแบบนั้นแหละค่อยๆประคองไปเออ พยายามกดลงไว้เลย กดลงไว้เออ ดันยากหน่อยนะ และค่อยๆค่อยๆ เออ ไป เออนั่นแหละพยายามกดไว้ นั่นแหละนั่นแหละแจ๋ว พูดนะครับเอาไปไว้ข้างๆทางเลยครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ป่ารถบดเลยวะ เฮ้ย เฮ้ย ค่อยค่อยค่อย เอ้ย ไม่ยอมหลุดว่ะ ยาแนวได้ดีแท้ เอาใส่เกียร์ช้าเอา โอ้ไม่ยอมหลุดว่ะ แน่นอนจริงๆ ไม่ยอมหลุดออกจากกันเอา เอา เอา โอ้ โอเค เดี๋ยวบอกพี่นนท์เทดินก่อนครับ โอ้ฝุ่นตลบเลยว่ะ โอ้ เร็วเลย ไปไปเลย เอาไปไหนนะ เออ ไม่ดูเลย ไปอะไรไกลแท้แทนที่จะเทจากนี่ไปไหม ดูมันขับไม่ดูเลย โอ้ยขับรถไหม ไอเราสาจะมาโบกเททางนี้ไปนู่นเฉยเลยวะ เดี๋ยวไปบอกไอเราให้มันดัน ให้มันไถตัดแนวให้เล็งให้ตรงก่อน มันจะได้เทง่ายเทตามรอย ขี้ไถเลย แล้ว เองไปไถเล็งเอาแนวอ่ะ ไถตัดตรงไปนู่นเลย แล้วก็ลูบ ให้นนมันถอยเทได้ตรง อ่า ไถเล็งเอาเลยแล้วก็ลูบเอา โอเคครับ มันต้องสั่งงานครับต้องสั่งงาน โอเคนั่นแหละเล็งมาดีๆเล็งตรงๆเลย เล็งดีๆเล็งดีๆเล็งดีๆมาดูว่าเราจะเล็งมาตรงไหมเอา โอ้น่าจะเบี้ยวแล้วนะนะ <laughs> เบี้ยวอีหลีแล้วนะ ไม่ตรงนะมันต้องขยับมานี่อีกเยอะเลย เดี๋ยวค่อยดูมานี่เดี๋ยวจะรู้เอง ต้องให้มันลงมาดูอ่ะ มันเบี้ยวแล้วนะ เฮ้ยไปไหน <laughs> เราเอ้ยเราเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว เบี้ยวอย่างเยอะเลยนะ เดี๋ยวมาถึงให้มันลงไปดูก่อน ตีโค้งเข้าเลยอ่ะ เอาต้องให้มันลงมาดูครับ ถึงจะรู้ เราลงมาดูลงลงมาดูก่อน ลงมานี่ลงมานี่ ลงมา อันนี้ นี่ เออมานี่มาดูก่อน มันต้องตัดคะนาทางสองอันนี้ออกเร่งดูอ่ะเอ็งมาเร่งดูดิ เห็นไหม ต้องตัดคะนาออกอีกเข้ามานี่อีก เออมันเนี่ยเล็งให้มันตรงเลยอ่ะหลักนี้ตรงหลักนู้นเลยอ่ะ เห็นไหม อ่าต้องตัดคะนาออกมาฝั่งนี้อีก ถ่ายไหม เลยเลยเลย เดี๋ยว นน เอ็งก็ถอยตรงๆอย่างนี้นี่ถอยเล็งหาหลักนู้นเลยอ่ะกะว่ากันฝุ่นให้มันตรงอย่างนี้ มันถึงจะเทง่ายเข้าใจไหม เออแบบนั้นแหละ เออ อ่าถอยตรงนี้ เยียบมานี่อีก นน เอาแบบหัวตรงหลักนี่เลยอ่ะ เข้าใจไหมเอาหัวตรงหลักเล็งไปหาหลักนู่นอ่ะ เอาหัวรถอ่ะ เออเบียดมานี่อีกดิเบียดมานี่อีก เบียดมานี่อีก เอาหัวรถเองให้ตรงหลักไปนู่นเลย เพียบมาอีก อังมานี่อีก เล็งนี่ตรงยางหัวนะ เอาหัวให้ตรงหลักเลยอ่ะ ตรงหลักนู่นน่ะเอ็งหักมานี่เอง เออแนวนี้แหละ เบียดมานี่ก็ได้ เดินหน้ามายาวๆนะ เออเออนั่นแหละตรงมา โอ้ยยังต้องบอกวะ เออตรงมาเลย เออนี่แบบนี้แหละเอาให้หัวมันตรงหลักไปนู่นน่ะ แบบนี้มันถึงจะตรง เลยไปเล่นถอยแย่อย่างนี้ทำยังไงจะตรงล่ะ เดินหน้าไปเดินหน้าไป แบบนี้แหละนั่นแหละเทแบบนี้แหละตรงไปนู่นเลย เออนี่มันต้องตั้งลำอย่างนี้ให้มันตรงไปนู่น อุ่นให้เราไปตั้งลำใหม่แล้ว ง่ายๆครับไม่ไม่ต้องโบกเลยอ่ะถ้างานนี้ถ้า ถ้าไหวพริบดีนะหกล้อไหวพริบดีหน่อยอ่ะเนี่ย เล็งตรงไปหาเหลาเลยนู่นน่ะถอยตั้งลำตรงไปอย่างนี้เลย ไม่ต้องโบกครับ ประมาณนี้ครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ